เฮียสี่เหมือนเดิม
สี่ชามอ่ะน้อง
สี่ถ้วยเฮีย ปีนี้แชมป์มันนอนมา เต็งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีหรือเปล่าเราอ่ะ
อ่ามาแล้วสี่ถ้วยนี่หนึ่งสองสามสี่แน่นอนปั๊บอันนี้ของเองเอาไป
เฮ้ยเฮีย แล้วถ้วยอ่ะ
ก็เองไม่มีถ้วย นี่ไงกินแบบนี้ไปก่อนปีนี้จำได้ป่ะแมตช์แรกอะแดงเดือดอะ
จำได้ฮะ
ห้าศูนย์จำได้ป่ะแมตช์สองสี่ศูนย์
ตอกย้ำ
เนี่ย Class of เก้าสิบของแท้ไอ้น้องกินแบบนี้ เป็นแฟนแมนยูต้องอดทน
เฮีย ฟังผมนะ
อ่า
มื้อเนี้ยผมจะไม่ยอมจ่ายเงินด้วยแล้วผมเนี่ยจะไม่กลับมาที่นี่อีกด้วยเฮีย
งั้นฝากบอกแม็กไกวด้วยอย่าสร้างคอนเทนต์เยอะขี้เกียจอำแล้วไปโชคดีน้อง
ติดอามติดอาม
เดี๋ยวเฮียเลี้ยงเองไป
เด็กของใช่ป่ะเดี๋ยวเจอพี่ถอนขนแน่เดี๋ยวก่อน ก่อน
ติดกามซะแล้ว